ในวันนี้ขอนำทุกท่านมาพิจารณาธรรมะเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นหัวใจของการดับทุกข์ในทางพุทธศาสนา นั่นคือ ยิ่งเงียบยิ่งมีสติ ยิ่งนิ่งก็ยิ่งรู้ทัน มีบางความจริงที่ไม่ต้องพูดดัง แต่สะเทือนใจยิ่งกว่าเสียงใดทั้งหมด มีบางคำสอนที่ไม่ต้องเร่งเร้า แต่พาใจคนฟังเดินไปจนสุดทาง หากเธออยากฟังธรรมะบทนี้ให้จบ ขอเพียงวางความคิดสักครู่ แล้วอยู่กับลมหายใจตรงหน้า ธรรมะกำลังจะค่อยๆเปิดประตูใจของเธออย่างแผ่วเบา ยิ่งโลกวุ่นวาย ใจที่เงียบยิ่งมีพลัง เพราะความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพื้นที่ให้สติเกิด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สติคือทางเอกเพื่อความบริสุทธิ์ของสัตว์ทั้งหลาย เมื่อใจไม่วิ่งตามเสียง ไม่ไหลไปตามอารมณ์ ปัญญาจึงมีที่ยืน ความจริงจึงค่อยๆปรากฏ ความเงียบไม่ได้หมายถึงการหนีโลก แต่คือการไม่ปล่อยใจให้โลกครอบงำ เมื่อปากเงียบ ใจจะเริ่มฟัง เมื่อใจฟัง สติจะเริ่มรู้ และเมื่อสติรู้ ทุกข์ก็ไม่อาจหลอกเราได้ง่ายเหมือนเดิม ยิ่งนิ่งใจยิ่งเห็น เพราะความนิ่งคือการหยุดปรุงแต่ง หยุดเติมเรื่องราวลงในความรู้สึก พระพุทธองค์ทรงสอนให้เห็นตามความเป็นจริง เห็นกายเป็นกาย เห็นเวทนาเป็นเวทนา ไม่เอาความชอบชังเข้าไปปะปน เมื่อใจนิ่งพอ ความจริงจะไม่ต้องอธิบาย มันจะปรากฏเอง ความรู้ทันไม่ได้เกิดจากการคิดเก่ง แต่เกิดจากการไม่เผลอ เมื่ออารมณ์เกิด สติเห็น เมื่อความคิดเกิด สติรู้ ใจที่ฝึกนิ่งจะไม่รีบตัดสิน ไม่รีบตอบโต้ แต่จะมองเห็นเหตุและผลอย่างชัดเจน นี่แหละคือปัญญาที่ค่อยๆเติบโต ยิ่งเงียบใจยิ่งไม่ถูกลากไปกับคำพูดของใคร ยิ่งนิ่งใจยิ่งไม่สั่นไหวตามเหตุการณ์ ผู้มีสติไม่ใช่คนที่ไม่รู้สึก แต่คือคนที่รู้สึกโดยไม่หลง รู้สุขก็ไม่เพลิน รู้ทุกข์ก็ไม่จม เพราะเห็นว่าทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้แข็งกระด้าง แต่สอนให้อ่อนโยนด้วยปัญญา ใจที่เงียบและนิ่งจะค่อยๆคคลายความยึดมั่น คลายความอยากเอาชนะ คลายความต้องการให้โลกเป็นดั่งใจ และในความคลายนั่นเอง ความเบาสบายจะเริ่มปรากฏอย่างเงียบงัน เมื่อเราเงียบพอ เราจะได้ยินเสียงของความจริง เมื่อเรานิ่งพอ เราจะเห็นใจตัวเองชัดขึ้น เห็นความคิดที่เคยหลอกเรา เห็นอารมณ์ที่เคยพาเราไกล และตรงจุดนั้น สติจะยืนอยู่เหนือกระแส ไม่ไหล ไม่จม ไม่ผลักไส ยิ่งเงียบ ยิ่งมีสติ ยิ่งนิ่งก็ยิ่งรู้ทัน นี่ไม่ใช่คำสวยหรู แต่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าทรงเดิน และทรงชี้ให้พวกเราเดินตาม ทีละลมหายใจ ทีละความรู้สึก อย่างอ่อนโยนและมั่นคง